ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเนสรถดั้มเมืองโย้ยครับเอา โอ้ L5018 ครับเทอร์โบ งานปรับนาครับ สติกเกอร์เขียน L5810 เทอร์โบ หูช่างเก๋ครับ เก๋เทอร์โบ เสียงหวานจัดเลยอ่ะ ไป ขอแรงๆดูดันให้ดูหน่อย เอ้ย สุดจัด มา เบียดมา เสียงดีเสียงดี เก๋เทอร์โบ เก๋เทอร์โบ ท่ออย่างสวยเลย สุดจัด มาโอ้โห ไม่ต้องไถเลยครับ โอ้ลงมาได้แบบสบายเลย ดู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  เป็นไงเอ้ย สุดโพด มันกระคักโพด <laughs> หวานเจี๊ยบ ลงแรงครับลงแรง ดูเหมือนว่าบูธนี้จะมาไวจัดเลยครับ แหมแตะเบาๆเสียงก็ดัง แจ๋วเกิน มีวัดบูธด้วย สุดจัดเลยครับรถไถซิ่ง ไถซิ่งรถไถซิ่ง L5018 ซิ่ง เอ้ยล้อลอยเลย นี่ ไถครับทีนี้ นี่ควันดำพ่นควันดำ โอ้เป็นตะขับแสบเป็นตะขับขักนะครับนี่เครื่องแห้ง เครื่องมีเทอร์โบนี่ มันแรงกว่ารถธรรมดาจริงๆนะครับใส่เทอร์โบมัน ใจมันยาวขึ้น ก็ ถ้าพูดถึงก็เพิ่มไปประมาณสัก30ได้มั้ง30แรงถึงวะ ประมาณนี้ครับ มันทำให้รถเรา อืดขึ้นพูดง่ายๆอืดขึ้น นี่เห็นไหมครับ โคตรชอบ มันอืดขึ้น สมมติว่าถ้าไม่มีเทอร์โบเนาะ ดันไปมันก็ ออกไปทางอืดๆเนี่ยจะดูมีเทอร์โบเห็นไหม ถึงรถติดมันก็แค่ฟรีครับ มันจะไม่ดับ นี่เห็นไหม แรง เหลือๆเลยครับ มาชม ไปชมกันอีก นี่ดู เอ้ย นี่ยัดลงไปเลย เนี่ยเต็มใบเต็มใบเลยครับ เอ้ยสุดจัด ทำงานนี่ไม่แพ้รถใหญ่เลยครับ แต่ว่าอาจจะช้ากว่า เอ้ย สุดโคตร นี่ ไถครับ เหยียบขึ้นเหยียบขึ้นเลยเกียร์สองอันนั้น เฮ้ย เกียร์สองเฉยเลยครับ ถึงว่าทำไมมันเร็วๆ โอ้ย ปาดดินลงเกียร์สองนี่ ยังถือว่าสุดยอดแล้วครับ ปกตินี่ L5018 นี่เกียร์หนึ่งนะครับดันดิน ถ้ามันไม่ติดหนักมาก แล้วถ้าติดหนักมากๆนี่เกียร์หนึ่งนะครับแต่นี่เกียร์สองเลยนี่โอ้ย ถือว่าสุดจัด แต่เบาๆเสียง หอนดีจัดเลยครับ ขับไม่เหนื่อยแบบนี้ ดู ขับไม่เหนื่อยเลยแบบนี้ ขับได้ทั้งวันอ่ะ <laughs> ยิงใส่ตู้แอร์เข้าไปเนี่ยโอ้ย สนุกกันเลยทีเดียวเชียว เอามา เบรมาครับ เฮ้ย จัดสุดจัด เนี่ยโอ้ยล้อลอยไปเลย สุดโพด บอกได้คำเดียวครับสุดโพด <laughs> เอาแบบโหดๆเลย ดูครับปาดลงไปเลยครับนี่เอ๊เกียร์สองเอ๊ ใบมีดม้วนดีจัด โอ้ยผมดูได้ทั้งวันเนี่ยแบบเนี้ยโอ้โคตรชอบเลย <laughs> ดูได้ทั้งวันเนี่ยมาดิ มา เดี๋ยวมา นี่เกียร์2นะครับเกียร์2นี่ได้ขนาดนี้เลยนะ L5018 อ่ะ นี่ สุดจัดสุดจัดเอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับครับสำหรับผมบ่าวเนสก็สวัสดีครับ